รายการต่อไปเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ท่องละไปทั่วเมืองไทยไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปกันนายเกษตร ท่องละไปทั่วเมืองไทยไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปกันนายเกษตร
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ <laughs> กลับมาพบกันครับเช่นเคยในรายการท่องไปกับนายเกษตรคุณผู้ชมครับ ในสัปดาห์นี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาที่บ้านประทายตำบลตลาดไทรอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูโครงการที่เขาบอกว่าเป็นโครงการดีมากๆเลยครับ เป็นโครงการเขาบอกห้าไร่หายจนมีรายได้ไม่ต่ำกว่าวันละ หนึ่งพัน บาท โครงการดีๆอย่างนี้เนี่ยเป็นอย่างไรครับ แล้วเขาบอกว่าโครงการนี้ได้รับได้มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะที่มีใจจิตอาสาเนี่ยดำริริเริ่มโครงการนี้และนำโครงการนี้ลงมาให้กับคนในชุมชนนั้น โครงการนี้จะเป็นอย่างไรเราไปดูกันครับ คุณผู้ชมครับวันนี้รายการท่องไปกับนายเกษตรได้มีโอกาสนะครับมาพูดคุยกับท่านนายแพทย์สำเริงอย่างกระโทกหรือว่าหมอแหยงของเราเนี่ยนะครับท่านเป็นอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาและปัจจุบันนี้ท่านมาทำงานจิตอาสาในตำแหน่งประธานชมรมรักท้องถิ่นรักโคราชครับวันนี้ท่านนายแพทย์สำเริงอย่างกระโทกนั้นนะครับก็มาเปิดโครงการนะครับโครงการบ้าน สี่สิบ บาทสหกรณ์สี่สิบ บาท แล้วก็โครงการ ห้า ไร่หายจนแก้จนให้กับคนในท้องถิ่นในชุมชน เพราะว่าท่านนายแพทย์สำเริงอย่างกระโทกนั้นท่านทำงานด้านจิตอาสาได้นำชุมชนเห็นมองเห็นว่าอำเภอประทาย ชาวบ้านตำบลประทายนั้นนะครับเป็นพื้นที่แห้งแล้งนะครับเป็นชาวบ้านที่ค่อนข้างจะมีรายได้น้อยนะครับท่านก็เลยนำโครงการสหกรณ์ออมทรัพย์ สี่สิบ บาท ลงมาชุมชนนี้ แล้วก็ดำริโครงการร่วมกับคนในชุมชน ปราชญ์ชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนนะครับมาทำโครงการ ห้า ไร่หายจนนะครับโดยแบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วนต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมเนี่ยไปดูกันว่าในแต่ละสัดส่วนในพื้นที่ ห้า ไร่นั้นมีอะไรกันบ้าง เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เราไปดูนะครับกับปราชญ์ชาวบ้านของที่นี่ และท่านนายแพทย์สำเริงอย่างกระโทกนั้นทำงานด้วยจิตอาสากันจริง ๆ นอกจากว่าจะเพิ่มรายได้ให้กับชาวบ้านแล้วนะครับยังมอบโครงการบ้านที่อยู่อาศัยเป็นอย่างดีด้วยให้กับชาวบ้าน แล้วก็ให้ชาวบ้านนั้นรู้จักอนุรักษ์พลังงานนำพลังงานที่ดีมาใช้ในชุมชน นั่นก็คือการใช้พลังงานแสงอาทิตย์นำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ในครัวเรือน โครงการนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ พลังงานแสงอาทิตย์จะมาใช้ในครัวเรือนได้มากน้อยแค่ไหนเอามาทำไร่ทำนาได้อย่างไร ท่านนายแพทย์สำเริงอย่างกระโทกนายกอาท่านประธานชมรมรักท้องถิ่นรักโคราชนั้นก็ให้เราเนี่ยไปพูดคุยกับปราชญ์ชาวบ้านครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับปราชญ์ชาวบ้านนั่นก็คืออาจารย์สนิทครับ คุณผู้ชมครับเราที่ยังคุยกับท่านนายแพทย์สำเริงอย่างกระโทกแล้วนะหรือว่าที่เรารู้จักกันในนามหมอแหยงนะครับก็บอกว่าโครงการเนี้ยเป็นโครงการที่ดีแล้วก็มีจิตอาสาหลายๆคนเลยที่หันมาร่วมทำโครงการห้าไร่หายจนแต่คุณหมอบอกว่าต้องโยนมาคนนี้เลยครับปราชญ์ชาวบ้านเป็นปราชญ์ของอำเภอประทายที่เริ่มนำโครงการห้าไร่หายจนเนี่ยลงมาอย่างชุมชนบ้านประทายตำบลตลาดไทรอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาครับเดี๋ยวเราต้องมาคุยกับอาจารย์สนิทครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้อาจารย์ครับโอ้โห
ครับ
ผมเดินเข้ามาภายในศูนย์เรียนรู้แห่งนี้เนี่ย
ครับ
รู้สึกว่าค่อนข้างจะร่มรื่นแต่ทางเข้ามาในอำเภอประทายเนี่ยค่อนข้างจะแล้ง
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
พื้นเพเลยเนี่ยพื้นฐานเบื้องหลังของอำเภอประทายเนี่ยเป็นสภาพภูมิอากาศเป็นยังไงฮะ
น้ำแล้ง
อือฮึ
ดินเลว
โอ้โหน้ำแล้งดินเลว
ครับ
โอ้โหเจอทั้งสองอย่างเลยฮะ
ครับ ครับฮะ
แล้วอย่างนี้ชาวบ้านเดิมทีเขาเขาใช้ชีวิตยังไงเขามีการปรับตัวปรับสภาพอย่างไรฮะ
เอ่อประทายถือเป็นเมืองส่งออกสามีไปนอกมากที่สุด
อือฮึ หมายหมายความว่ายังไงฮะอาจารย์ถึงพูดอย่างนี้อาจารย์พูดเต็มปากเต็มคำเลยนะ
จริงครับ จริง ๆ ครับ แรกเริ่มเดินทีนี่คนที่ไปทำงานต่างประเทศเนี่ย
ครับ
นะฮะ ส่งสามีไปทำงานต่างประเทศ ไปเสียนามาเสียเมียเนี่ยนะครับมากที่สุดรายได้หลักของประทายคือไปทำงานต่างประเทศ
ผมถือว่าเป็นโอท็อปของอำเภอประทายได้ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหอย่างนั้นเลยไปเสียนานะหมายความว่าคือก่อนจะส่งภรรยาไปทำงานต่างประเทศเนี่ยขายไร่ขายนาเอาที่นาไปจำนอง
ใช่ใช่ อะไรใครนา ครับ
กลับมาก็คือภรรยาก็
หาย
เรียบร้อยแล้วโอ้โห
ครับ ฮะเนี่ย
นี่นี่คือคือในเมื่อเขาทำเกษตรกรรมไม่ได้
ครับ
ทำปศุสัตว์ไม่ได้จำเป็นต้องทำอย่างนั้นเพื่อดำรงชีวิตความเป็นอยู่อยู่
ครับ
จากความคิดตรงนี้จากการเห็นชาวบ้านเป็นแบบนี้
ครับ
อาจารย์ถึงทำอย่างไรฮะถึงจะให้ชาวบ้านเนี่ยกลับมาไม่เสียนากลับมาไม่เสียเมียเนี่ย
ครับ
ทำยังไงฮะ
ก็ต้องทำนาให้ไม่แล้ง
อืม
ให้ไม่ท่วม
ครับ
นะครับ เมื่อไม่แล้งไม่ท่วม มันก็ ไม่ใช่นาเลวเป็นนาดี
อืม
นะฮะก็มีวิธีตามหลักทฤษฎีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
นะครับ เราทำให้ เป็นสัดส่วน
อือฮึ
ที่ดินมีสมมติมีที่ดินอยู่ห้าไร่
อือฮึ
นะครับ ก็ให้มีน้ำสักไร่ครึ่ง
อืม
มีนาสักไร่ครึ่ง
ครับ
มีที่ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์
ครับ
นะครับ สักไร่ครึ่ง
ครับ
แล้วก็มีที่ปลูกบ้านสักสองงาน
ครับ อือฮึ
นะครับ ก็คือ เกษตรปศุสัตว์ประมง
ครับ
แล้วก็ที่อยู่อาศัย
อืม
นะครับ อยู่ในที่เดียวกันเลย
โอ้
นะครับ เพราะว่า เดิมทีเนี่ย การเป็นชาวนาการเป็นเกษตรเนี่ย
ครับ
อยู่ในป่าในเขาไม่ได้
ครับ
เยอะเพราะว่าสิงสาราสัตว์โจรขโมยมันเยอะเมื่อก่อน
อือฮึ
ก็เลยต้องไปรวมตัวกันอยู่ในหมู่บ้าน
ครับ
นะครับ ไปอยู่เป็นชุมชน
อ่า
เนี่ยพอไปอยู่เป็นชุมชนก็ทำตัวเดี๋ยวนี้ทำทำเป็นลักษณะชุมชนเมือง
ครับ
นะครับ มีการกินการใช้การดูทีวีนะครับเนี่ยการค้าการขายเข้ามาถึงนี่
อืม อืมเป็นชุมชนใหญ่แล้วล่ะเออ
เป็นชุมชนใหญ่นะครับเลียนแบบชุมชนเมือง
ครับ
นะครับ พอจะทำการเกษตรต้องขี่มอเตอร์ไซค์ต้องขับรถไปทำ
อือฮึ ที่นา
ที่นาเดี๋ยวนี้ใช้โทรศัพท์ทำด้วยซ้ำ
อ่า
ครับเอาไปไถให้หน่อย
อ๋อ
ไป
ไปเกี่ยวข้าวให้หน่อย
เกี่ยวให้หน่อยเนี่ย
เออสูบน้ำเข้านาให้หน่อย
มาเอาข้าวเอาข้าวไปขายให้หน่อย
คือคือตอนนี้ชาวนาเราคือแบบจากเมื่อก่อนเนี่ยทุกอย่างทำเองหมด
ทำเองหมดหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเดี๋ยวนี้กลายเป็นผู้จัดการนาครับ
แต่ตอนนี้ สบายแล้ว ใช้เทคโนโลยีไปจัดการนาโอ้แต่
ทำนาปีละสี่วันอดีตอดีตของเราเนี่ยคือมันจัดการทรัพยากรไม่ได้
อืม อืม
ต้องอยู่กับเทวดา
อ่า
ต้องติดสินบนเทวดา
โอ้
ถูกไหมฮะ
แห่นางแมวเหรอ
ต้องแห่นางแมวใช่ไหมต้องแห่นางแมวต้องขอฝนต้องจุดบั้งไฟ
เออครับผม อ่า ครับผม
เดี๋ยวนี้มันมีวิทยาศาสตร์มันมีความรู้มันมีเครื่องมือที่จะมาช่วยบริหารจัดการ
ครับ อืม อืม
เมื่อก่อนถ้าเราจะขุดดินนี่เราต้องเอาแมคโครตาไอเข้ใช่ไหมเอาจกนี่ไปขุด
น่า บักโจ๊กเนี่ยแล้ว
บักจกนี่ไปขุดขุดขุดกว่าจะได้คันนาสักลูกกว่าจะได้บ่อสักลูกใช้เวลานานมาก
เออ อ่า ครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันมีรถแมคโครจกปุ๊บ
ปึ๊บ
ครับวันเดียวได้บ่อหนึ่งลูกแล้ว
วันเท่าไหร่ล่ะครับเท่าไหร่อ่า
นะครับ ทีนี้ วันเท่าไหร่
อ่า
มันมันไม่เป็นไร
อืม
ขอให้มันได้
อ่าขอให้มันได้บ่อได้น้ำ
อ่าฮะเพราะว่ามันต้องกลับมาที่การเกษตร การเกษตรหัวใจของการเกษตรที่สำคัญที่สุดคือ
น้ำครับไม่มีน้ำทำอะไรไม่ได้
น้ำ ครับ ไม่มีน้ำ
เนี่ย
ไม่ได้
อย่างที่เราเห็นเนี่ยอาจารย์แบ่งสัดส่วนน้ำไว้เลยเนี่ย
ครับ ฮะ ฮะ ครับ
ในในอัตราส่วนของเราเนี่ย
สามสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่
สามสิบเปอร์เซ็นต์พื้นที่ต้องมีน้ำ
ต้องมีน้ำ
อือฮึ
จริงๆถ้าจะให้ชัวร์ปลอดภัยที่สุดคือห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
อืม โอ้โห
เพราะน้ำคือชีวิต
อือฮึ
มีน้ำคือมีเศรษฐกิจ
คือถ้ามีน้ำเนี่ยพื้นที่ตรงไหนเราก็ปลูกได้หมด
ปลูกได้หมด
เราไม่จำเป็นจะต้องแบบทำน้ำเท่าที่ทำนาเยอะๆแต่ถ้าเกิดว่าเรามีน้ำสักสามสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ ฮะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยทำปลูกข้าวไปบนคันนาแล้วก็ปลูกต้นมะม่วงต้นมะละกอต้นอะไรไปผักสวนครัวเรากินได้ไหม
ฮะ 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 ครับ ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมขอให้มีน้ำมีน้ำสำคัญที่สุด
ใช่ สำคัญที่สุด
อืม
เมื่อก่อนนี้ไม่มีน้ำ
อืม
นาเต็มที่ตรงนี้คือยี่สิบแปดไร่
อืม
ได้ผลผลิตต่อไร่ไร่ละสามร้อยห้าสิบกิโลกรัม ครับ ถ้าได้นะ
ครับ
ถ้าไม่ได้เลยก็คือไม่ได้ไม่ไม่ได้สักกิโลกรัมเลย
อืม
ถ้ามันแล้ง
ครับ
นะฮะเนี่ยจะไม่ได้เลยเห็นเห็นเห็นแต่แดด
อืม อ่า
กับกับกองไฟกับกับต้นข้าวที่ตาย
อ่า
ข้าวไม่ได้เพราะนั้นเอาอะไรกับใครไม่ได้ก็ต้องทำใจอย่างเดียว
ครับ อืม อ่า
นะผลผลิตถ้าดีสูงสุดคือสามร้อยห้าสิบกิโลกรัม
ครับ
เนี่ย แต่ถ้าเราลดพื้นที่นาลง
อืม
มาขุดบ่อ
ครับ
นะฮะสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ปรากฏว่าผลผลิตข้าวมันเพิ่มขึ้นมาเป็นเจ็ดร้อยกิโลกรัมต่อไร่
โอ้โห
ครับนี่ผมเจ็ดร้อยกิโลกรัมเนี่ยเนี่ยเนี่ยฮะเนี่ยฮะ
นี่ฝั่งฝั่งนี้ฝั่งทางนี้นะฮะ
ฮะ
แล้วต้นข้าวไออัดแล้วแล้วตั้งท้องสวยงามมากๆเลย
ฮะ ครับ
นี่คือเราทำให้เกษตรกรได้เห็นเลย
ครับ เพิ่มขึ้นมาร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อือฮึ แม้แต่ตรงคันรอบคันนาอาจารย์ยังมีมีมี
ครับ มีผักมีหญ้านะครับรอบข้างคะนา
เออ ผักบุ้งเต็มไปหมด
ข้างคะนาก็มีน้ำ
ครับ อือฮึ
ในน้ำเราก็ปล่อยปลา
ครับ
นะฮะปล่อยปลาปล่อยกบปล่อยเขียดปล่อยหอยปล่อยกุ้ง
เออ คือให้มันอยู่ตามธรรมชาติ
ปล่อยมันเลยครับอย่าไปยุ่งกับมัน
นี่เราเอาแล้วก็บอกเอ้าปล่อยปล่อยปลาปล่อยแล้วก็บอกกินต้นเขาต้นเขาหมดเลยเด็ดแบบนี้
ก็ให้มันกินไปเถอะครับ
จะกินได้ขนาดไหน
ข้าวกับปลาอะไรแพงกว่ากัน ใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
เออถ้าปลารอดก็ได้ก็ได้แพะก็ได้ข้าวก็ได้ได้เออถ้าถ้าปลากินข้าวปลาก็โตใช่ไหมถ้าปลาตายข้าวกินปลาข้าวกินปลาข้าวก็โตเพราะฉะนั้นอะไรโตเราเอาอันนั้น
ก็ได้ข้าวเอ้ยได้ปลา อ่า อ่า เออ เอื้อธรรมชาติเอื้อกัน
เอื้อครับ ครับแล้วคันนาเนี่ยทำให้ใหญ่
อืม
นะฮะถ้าทำคันนาเล็กหนึ่ง เดินก็ลำบาก
อืม
นะครับเอาอะไรลงไปก็ลำบาก
ครับ
สองน้ำมากๆคันนาขาด
เออเหนื่อยอีกใช่
เหนื่อยอีก ครับ ปลูกอะไรก็ไม่ได้
ครับ
เนี่ยถ้าคันนาใหญ่คุณจะเอาอะไรเข็นมาก็ง่ายใช่ไหมคุณจะปลูกอะไรก็ได้เนี่ยนะครับ
เออใช่ไหม นี่อย่างนี้เนี่ยเนี่ยคันนาใหญ่ต้นคันนาใหญ่เนี่ย
นาใหญ่คุณจะเอาอะไรมาปลูกครับ
มะละกอ มะพร้าว
ครับ แม้แต่หญ้าก็ยังอยู่ได้
เออ
นะฮะควายวัวเราก็เลี้ยงได้เนี่ยคันนาใหญ่สองมันไม่หัก
เออ ครับ
นะครับไม่ต้องมาปิดเวลาหน้าน้ำหน้าฝน
ครับ
สามมันเก็บน้ำไว้ได้
ครับ
เนี่ยพอเก็บน้ำไว้ได้ข้าวก็ได้น้ำทั้งปี
อืม
พืชก็ได้น้ำทั้งปี
อือฮึ
นะครับมันก็เจริญงอกงาม
อืม
เนี่ยเพราะฉะนั้นคุณสมบัติของน้ำคือมากไม่ได้
ครับ
เห็นมีน้ำมากๆนี่ลดทั้งวันทั้งคืนตายนะครับ
<laughs>
น้อยไม่ดี
เออ
นะครับเขาต้องการแค่พอดีพอดี
พอดีคือจริงๆแล้วถ้าเกิดเราปลูกตามคันนามันมีน้ำอยู่ตรงนี้เนี่ย
ฮะ
น้ำมันก็จะซึมซับเข้ามาในดินน้ำใต้ดินมันก็เกิด
มันใช่มันมาของมันเอง
ความเป็นแล้วเรามันก็อาจจะไม่ต้องรดน้ำมากก็ได้
สำหรับอันนี้สำหรับคนขี้เกียจ
ถูกไหมครับ <laughs>
จริงๆไม่ใช่คนขยันนะสำหรับคนขี้เกียจครับอยู่แบบสบายง่ายๆสบายเพราะทุกอย่างปล่อยมันเป็นธรรมชาติ
อยู่ในร่มเงินร้อน
แต่ถ้าคุณทำงานนาเล็กคุณต้องขยันนะครับเพราะคุณต้องไปดูมันบ่อยๆเดี๋ยวหนูเจาะเดี๋ยวปูเจาะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันรั่วเดี๋ยวมันรั่วใช่ไหมแต่ถ้าอย่างนี้คือคนขี้เกียจครับผมทำทีเดียวแล้วเลยสิบปี
เออ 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 เอออืม แล้วแล้วเลยจบเลย
แล้วเลยไม่ต้องมายุ่งกับมันแล้วเนี่ยเนี่ยเพราะนั่นเนี่ย
<laughs> เออ
นาสมัยใหม่
อืม
นะครับต้องคันนาใหญ่
อืม
แล้วขุดน้ำล้อมรอบ
ครับ
นะครับแล้วก็มีบ่อน้ำเป็นบ่อน้ำกลาง
อืม
นะครับเพราะบ่อน้ำกลางเนี่ยจะช่วยเก็บน้ำไว้
อืม
เวลาน้ำเยอะๆนะครับแล้วจะเอามาใช้ได้เวลาไม่มีฝนตกเวลาน้ำน้อยๆเนี่ย
ครับ อืม เออ คือจริงๆหมู่บ้านนี้เป็นเป็นอ่าเป็นหมู่บ้านที่แล้ง
ครับ
นะครับก็ต้องมีน้ำเก็บไว้สำคัญที่สุด
นาโคก ที่นี่นาโคก
นาโคกหมายความผม
โคกโคกเลยนะโคก
คือโคกคือแบบ
โคกแรงเลยโคก
แล้งเลยไม่มีอะไรเลยใช่ไหมฮะ
ครับ นาโคก
แต่จริงๆผมบอกนะผมเห็นทางเข้ามาในหมู่บ้านนะเห็นชาวบ้านต่อสายท่อยางยาวมาก
ครับ ใช่
เหมือนสูบน้ำเข้านา
สุขนาครับ
คือไม่ไหวแล้วไงตายแบบ
ตายเสียดายเห็น
อืม ดินก็ไม่ดีด้วยช่วงนี้
เห็นแล้วนี่
อืม
ข้าวกิโลกรัมละยี่สิบบาทรับจำนำทุกเม็ด
อืมอืม
ใช่ไหม ก็เห็นข้าวแล้วนี่
อืม
ใช่ไหมถ้าไม่เอาน้ำไปใส่มันไม่ได้เนี่ย
ก็อดเลยเดี๋ยวยี่สิบบาทกันหมดเลยรอแต่ประกันอะไรภัยแล้ง
อดเลย กิโล
ไล่ละหาร้อย
แล้วแรงกันผ่านไปแล้วเขาไม่ให้แล้ว
อันนี้เด้อ
เพราะเขามันเขียวอยู่
เออ
รอให้ท่วมกระท่วมไม่ได้แล้วเพราะฝนไม่ไม่มีแล้วหมดแล้วเนี่ย
เออ เออเออนั่นดิ
เพราะนั่นก็เลยต้องทำใจ
อ่ะคราวนี้ถ้าทำใจแล้วมาหันมาดูโครงการของเรา
ครับ
ห้าไร่หายจนถ้าทำได้อย่างนี้ชาวบ้านเกษตรกรจะมีรายได้วันละเท่าไหร่และเอามาจากไหนบ้างครับ
ผมประกันรายได้ให้เลยนะ
อืม
ใครเข้าโครงการเป็นสมาชิกโครงการนะเป็นสมาชิกของสหกรณ์เคหสถานเมืองโคราช
อืม
นะครับ เอ่อ ทำโครงการ ห้า ไร่หายจน
อืม
มหามงคลทฤษฎีใหม่
โอ้
เกษตรกรไทยเป็นเกษตรถี
อืม
มีที่อยู่อาศัยในที่ทำกิน
อืม
มีรายได้ไม่ต่ำกว่าวันละ หนึ่งพัน บาท
หนึ่งพันบาท
ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันบาท
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งพันบาทมาจากการทำไร่ทำนาทำสวนในพื้นที่ห้าไร่ตรงเนี้ย
ครับ แล้วไม่ใช่ทำแบบโอ้ยเอาเป็นเอาตาย
อ่า
ผมให้ทำแค่วันละห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมง
ครับ
เช้าสามเย็นสอง
ครับแค่นั้นพอ
เออ
หลังจากนั้นไปเรียน
โอ้อันนี้อาจารย์
ครับ
ชาวบ้านบอกเอาทำไร่ทำนาเสร็จแล้วบอกว่ามีที่ให้เรียนอีก
มีที่ให้เรียน
แล้วจะไปเรียนเนี่ยชาวบ้านเรียนเพื่ออะไรแล้วชาวบ้านเรียนแล้วจะได้อะไรอ่ะ
หนึ่งเรียนเพื่อให้รู้
ครับ
นะครับร้องเมื่อรู้แล้วก็ได้ทำ
อืม เออ
ทำแล้วมีรายได้
ครับ
นะครับเพราะนั้นขณะที่เรียนนี่ให้มีรายได้
อืม
โดยไม่ต้อง จ่าย
อือฮึ
ค่าหน่วยกิตในการเรียน
ครับ
ครับเพราะเราให้คุณเรียนแล้วปฏิบัติ
อือฮึ
เราให้คุณเรียนแล้วให้คุณเอาไปทำเอาไปสอน
อืม
นะครับคุณเป็นทั้งผู้เรียนและเป็นผู้สอน
ครับ
ในขณะที่คุณเรียนเราให้คุณมีรายได้วันละสามร้อย
ครับ
นะครับจ้างคุณมาเรียนนะ
อ่า
นะเรียนเสร็จแป๊บนะครับคุณไปเป็นผู้สอน
ครับ
หนึ่งต่อห้า
อ่า
นะ เราสร้างที่อยู่อาศัยในที่ทำกินให้เรียบร้อยเพราะนั้นเราก็จะส่งนักเรียนไปให้คุณ
ครับ ครับ
นะครับห้าคน
อ่า
คุณมีหน้าที่คือสอนห้าคนนี้ให้ทำเหมือนคุณ
อ่า
นะครับสอนให้ทำเกษตรทำปศุสัตว์ทำประมง
ครับ
นะครับแล้วก็ทำสหกรณ์ทำวิสาหกิจชุมชน
อือฮึ
นะครับผ่านกระบวนการเรียนรู้อย่างเงี้ย
ครับ
ฮะเรียนไปด้วยทำไปด้วย
อือฮึ
เรียนได้วุฒิ
วุฒิ
ได้ปริญญาตรี
ได้ปริญญาตรีด้วยโอ้โห
ได้ปริญญาตรีนะครับ เรียนไปแล้วจบปุ๊บมีขณะเรียนมีรายได้
อ่า
วันละสามร้อย
เออ
นะครับเรียนจบปุ๊บคุณเป็นผู้ประกอบการ
เออ
คุณเป็นเจ้าของพื้นที่ห้าไร่
เป็นผู้จัดการนาเลยที่บอกตอนนี้ของจริงแล้วนี่ผู้จัดการของจริงเลย
เป็นผู้จัดการของจริงแล้วครับเป็นผู้จัดการจริงๆเลยที่ที่จัดการบน
ครับ
รายได้
พื้นที่ของตัวเอง
บน
รายได้ของตัวเอง
บนบ้านของตัวเองนะ
อ่า
บ้านบ้านหนึ่งหลังสร้างห้องนอนให้หกห้องนอน นะครับสองห้องนอนกันไว้ให้คุณกับญาติ
ครับผม
นอน
ครับ
อีกสี่ห้องนอนสำหรับลูกค้า
เอ้ย
ครับ
อาจารย์
ครับ
ผมไม่เคยเห็นจะ
นะ
จะต้องมีอีกสี่ห้องให้ลูกค้า
ใช่
ไอ้สี่ห้องนอนนี่อยู่ตรงไหนอ่ะ
ครับอยู่ในบ้านนั้นเลยครับ
ในบ้านนั้นเลยเหรอครับ
ในบ้านนั้นเลยครับที่นอนพร้อมห้องน้ำ
โอ้โห
ครับ เพราะจะมีเราจัดสมาชิกเราจัดลูกค้ามาให้นอนกับคุณทั้งปี นะครับคุณมีหน้าที่ กินนอนสอนทำ
อ๋อก็คือจะให้มาเรียนรู้กับชาวบ้าน่
ใช
อ๋อที่บอกว่าเรียนหนึ่งแล้วต้องมีอ่าลูกศิษย์อีกอ่ะ
ห้าคน
ห้าคนคืออย่างนี้เอง
ครับ ครับหนึ่งแตกห้าหนึ่งแตกห้าหนึ่งแตกห้านะครับเนี่ย
โอ้โห อย่างนี้เราก็จะมีอาจารย์เต็มบ้านเลยสิ
ถูกครับ
มีผู้รู้จริงๆโอ้โห
รู้จริงทำจริง นะครับเนี่ยรู้แจ้งแล้วเห็นจริงแล้วได้จริงๆ
เป็นไง เป็นไงเป็นไงนะคุณผู้ชมครับนี่คือตัวอย่างโครงการดีๆที่ท่านนายแพทย์สำเริงอย่างกระโทกนะครับแล้วก็ร่วมมากับปราชญ์ชาวบ้าน
ครับเนี่ย ครับครับ ครับ
กับอาจารย์เนี่ยฮะอาจารย์สนิทเนี่ย
ครับ
ได้เริ่มโครงการนี้ขึ้นมา
ครับ
โอ้โหชาวบ้านอาจารย์นี้คราวนี้คราวนี้อำเภอประทายจะต้องไม่ต้องส่งเมียไปเมืองนอกแล้วพูดตามจริงนะนี่คือ
ครับ เมียจะกลับมาบ้าน
เมียจะกลับมาบ้านแล้ว
ลูกจะกลับมาบ้าน
ลูกจะกลับมาบ้านแล้วเพราะสามีมีการมีงานทำมีไร่มีนา
ครับ ครับมีมีไร่มีนานะ
เป็นครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์อีกตั้งห้าหกคน
ครับ แล้วแล้วบ้าน น่าอยู่อาศัยนะครับ
ก็มีครอบครัวอบอุ่นไง
เพราะเพราะเราทำบ้านให้อย่างสวยงามเลยอย่างดีเลย
ใช่แล้ว แล้วก็พอบ้านน่าอยู่ครอบครัวก็อบอุ่น
อบอุ่นแล้วก็มีแขกมานอนด้วย
คราวนี้อาจารย์
ครับ
โครงการดีๆอย่างเงี้ย ต้องให้ผู้ชมมาดูละคุณผู้ชมต้องมาดูที่นี่มาศึกษาที่อำเภอประทายนี่
ครับ ที่ ครับครับ
บ้านประทาย
บ้านประทายหมู่สองตำบลตลาดไทร
อืม อ่า
นะครับอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมานะครับโทรมาหาผมก่อนก็ได้เออนะครับผมครับ
ได้เลยเดี๋ยวเราจะมีเบอร์โทรให้นะฮะตามเบอร์โทรที่ขึ้นข้างล่างนี้แต่ว่าอาจารย์ครับคราวนี้ล่ะ
ครับครับครับ
ประทายบอกแล้งร้อน
แรงร้อน
มีพลังงานแสงอาทิตย์เยอะมากๆตอนนี้ผมดำหมดแล้วเนี่ยมาอยู่ประทายเนี่ย
ครับ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยมันจะร้อนไปจนถึงพฤษภาหน่อยนะครับ
อ่า
แดดจะมากสูงขึ้นเรื่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆแห้งขึ้นเรื่อยๆครับ
แล้วร้อนอย่างนี้อาจารย์ทำยังไงอาจารย์จะพาชาวบ้านเก็บเกี่ยวพลังงานตรงนี้ใช้เกิดประโยชน์ไหม
โอ้โหผมมีเซียนอยู่คน
เออ
นะครับที่บอกว่าเอาความร้อนนั่นแหละมาเป็นพลังงานแล้วเอาความเย็นกลับมาให้ที่ดิน
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ครับแดดออกน้ำไหลไฟมา
จริงป่ะครับ
จริงครับจริง
อยากเห็นเฮ้ยอย่างนี้สังคมเมืองใช้ได้ไหมครับแบบนี้
เห็น เมืองก็ใช้ได้
เหรอครับอาจารย์
ครับ
เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนไปพบกับเซียนผู้รู้
ครับ เซียนผู้รู้
ที่จะนำความร้อน
คน
กลายมาเป็นความเย็น
คนคนกินแดด
คนกินแดด <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปสักครู่หนึ่งก่อนไปดูซิว่าคนกินแดดและเขาทำกันอย่างไรเขาจะกินแดดกันยังไงไป
นี่ครับโอเคครับ ครับครับ ครับครับ ครับ ไป
ไปดูกันครับไปพักกันก่อนครับไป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 เลย
เชิญครับไปไปครับครับครับ
ท่องละไปทั่วเมืองไทยไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปกันนายเกษตร
แม่เจอไหมแม่
โอ้ยทำไมรกงี้อ่ะลูกฮะ
ซองสีน้ำตาลอ่ะ เจอไหม เอออันนี้แหละแม่ ไปก่อนนะแม่
เมย์
หืม
อย่ากลับดึกนะลูก
เคยคิดไหมว่าพ่อแม่จะเสียใจแค่ไหนที่ลูกสูบบุหรี่
บุหรี่เลิกยาก แต่เลิกได้
ท่องละไปทั่วเมืองไทยไปอย่างคนมั่นใจ ได้รู้ได้เห็นมากมายท่องเที่ยวทั่วไทยไปกันนายเกษตร
อาจารย์ครับ
ครับ
พาผมเดินมาตั้งไกลแดดมันกินผมหมดแล้วไหนผมอยากเจอไอ้เจ้าคนกินแดดที่อาจารย์บอกผมอ่ะ
เออ คุณจะไม่ได้กินแดดอีกแล้ว เพราะว่า
อ่า
มีคนหนึ่งเขาเอาแดดคุณไปกินหมดแน่ๆนะครับไปเจอเขาเลยครับ
เอาล่ะครับ
อาจารย์ทองนี่ทอง
อาจารย์ทองเอ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับมา
คนนี้เหรอครับอาจารย์ทอง
สวัสดีครับนี่ครับอาจารย์ทองครับ
เราเราเออ
อ๋ อ
เราคือผู้ที่ที่คุยกับแดดรู้เรื่องนะฮะวันนี้แดดนี่ไม่กินได้อย่างเดียวใช้ได้ด้วยนะฮะ
คุยกับแดดรู้เรื่อง
คุยรู้เรื่องแล้วก็ใช้ได้ด้วย
บอกหน่อยสิว่า บอกหน่อยสิว่าวันนี้ขอร่มร่มหน่อย
นะ อ่าวันนี้เราบอกว่าร่มๆเหรอบอกร่มๆบอกเฮ้ยเดี๋ยวนี้เรามีต้นไม้ร่มๆก็เอาแดดมาสร้างร่มได้
อ๋อ
เพราะว่าเรามีแดดปั๊บนะน้ำไหลเลยเราดูพอแดดเปรี้ยงปั๊บนะฮะน้ำก็ไหลบึ้งเลยฉะนั้นต้นไม้โตแน่ๆใช่ไหมเรามีร่มสบาย
อ่า อ่า อ่า
หลังจากเรามีร่มสบายเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มีน้ำนะฮะลงไปในคลองอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ
อือฮึ
ฉะนั้นแดดที่มีเยอะๆวันนี้นะสร้างได้ สร้างร่มก็ได้
กับกับ กับเป็นผลดีคือเอาแดดมาเป็นร่มเลย
กำพอดี เอาแดดมาเป็นร่ม
วิธีการสร้างร่มของพระอาจารย์ทองทำไง
เอาแดด เอาแดดมาเป็นอาหาร
เอา
เออเอาแดดมาเป็นที่อยู่อาศัยที่มันร่มรื่นนะเราสร้างได้
เอา เวลา
เนาะ
เอาอาจารย์ลองอธิบายนิดนึงครับ
ด้วย อ่านี่ด้วยเรามีแผ่นนี้นะไอ้แผ่นนี้จริงๆแล้วเมื่อก่อนสมัยก่อนเนาะที่ก็บอกว่าเป็นแผ่นที่อยู่บนดาวอังคารเลยเป็นเป็นดานอวกาศเขาบอก
อ่า โอ้ เป็นโอ้
แต่เดี๋ยวนี้เราบอกเอามันลงมาซะมาสู่พื้นดินเอามาจากดาวอังคารลงมาปั้งพออยู่บนพื้นดินปุ๊บพอแดดลงเปรี้ยงปั๊บนะครับน้ำก็ไหลเลยอ้วเลยใช่ไหมฮะน้ำไหลเลยเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันทำหน้าที่ในการแปลงพลังงานแสงแดดร้อนๆที่เราร้อนใส่หมวกกันเนี่ยเนี่ยทนหมวกก็ร้อนเหลือเกิน
เอามาเอามาจากดาวอังคารเลย ครับครับครับ อือฮึ เออ
นะเวลาใส่ก็รู้สึกมีความสุขนิดหน่อยแต่ก็ยังร้อนเหมือนเดิม
อ่ะ ใช่
แต่ถ้าไอ้สิ่งนี้โดนความร้อนเมื่อไหร่
ครับ
มันเป็นน้ำที่เกษตรกรเราขาดคือน้ำ
เอ้ามันเป็นความร้อนเสร็จแล้วมันจะเป็นน้ำมายังไง
มันจะเป็นน้ำไอ้ตัวนี้มันจะแปลงนะฮะแปลงเป็นกระแสไฟฟ้าเข้าไปเป็นไฟฟ้าแล้วก็วิ่งเข้าไปในปั๊มนะ
อ่า ปั๊มน้ำอ่า
มันจะมีปั๊มน้ำอยู่นั่นอยู่ในอยู่ในอยู่ในในบ่อด้วยนะฮะไปปั๊มน้ำเสร็จแล้วก็ทำการหมุนนะฮะหมุนแล้วก็สูบขึ้นมา
อ่าอ่าอ่า ครับผม น้ำเข้ามา
ฉะนั้นเราจะเอาไปไหนก็ได้เอาไปขึ้นบ้านก็ได้เอาไปลงแปลงเกษตรก็ได้เอาไปลงแปลงนาก็ได้
อ่า
หรือเอาไว้ดูเล่นๆเราก็ไม่ได้เสียสตังค์เพราะเรามีพลัง
เอาไปเอาไว้ตากปลา
เอาไปตากปลาก็ได้ เราเราฟรีเพราะตอนนี้เราทำทำสัญญากับท่านเทวดาเรียบร้อยแล้ว นี่ต้องฟรีตลอดไปนะบอกอ่ะถ้าอย่างนั้นโอเคอาจารย์เอาไปใช้
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่วันหนึ่งปุ๊บเห็นเขาทำกันเยอะเทวดาก็มาประมูลเอาพลังงานแสงอาทิตย์กันดีเลยทีนี้
เออ ตอนนี้
เออ
ถ้าอย่างนั้นเราชาวนาเราชาวนาเราบอกเราขาดน้ำแล้วก็บอกว่าแล้วมันแรงจากอะไรแล้วก็บอกแรงจากแดดมันแรงใช่ไหมมันแรงเอาอย่างนี้อย่างนั้นเราเอาแดดนะฮะแก้แรงเลยทำยังไงเอาแดดนี่แหละมาล้างแรงก็คือเอาแดดเลยมาสูบน้ำให้มันเลิกแรง
อืม อ่า เอาแดดไปเป็นพลังงานไฟฟ้าใช้ในบ้าน
เป็นพลังงานไฟฟ้าใช้ในบ้านก็ได้
งั้น กำลังจะบอกเข้ามาหันโครงการของ
เออ
ครับ
อาจารย์สนิทบอกคือว่า ชาวบ้านเนี่ยทำไร่ทำนามีทุ่งนาอยู่กลางมีมีกระท่อมอยู่กลางนาอยู่แล้ว
อืมอืม
กลางนาอยู่กลาง
สร้างบ้านอยู่ทุ่งนาอยู่แล้ว
ครับ อยู่อยู่ไกลไฟฟ้า
ก็เอาพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย
อืม
ไปใช้เลย
ครับ
ได้เลย
ทำเป็นหลังคาเลย
ครับ
หรือตั้งแผงโซลาร์เซลล์อยู่กับพื้น
ครับ
อืม
แล้วก็แปลงไปจัดเก็บเป็นพลังงานไฟฟ้า
ครับ
อืม
เอาไปใช้ในการปั๊มน้ำ
ครับ
ใช่
เอาไปใช้ในการดูโทรทัศน์ผ่อนคลายความสุขในบ้านในกระท่อม
ดูหนังฟังเพลง อืม
ครับ
ลดค่าใช้จ่ายที่จะต้องแบบไปขอซื้อหม้อแปลงจากไฟฟ้า
ครับ
ไปขอติดตั้งไฟฟ้าพอสิ้นเดือนมาก็มาจ่ายค่าไฟแต่คราวนี้เราจ่ายครั้งเดียว
ครับ
จ่ายครั้งเดียวเลิกเลยเราคุยกันเรียบร้อยว่าเซ็นสัญญาครั้งเดียว
โอ้โห เออ
เออเซ็นกันทีเดียวจบเลย
เดี๋ยว นานๆนะพอคนใช้เยอะๆนะเดี๋ยวมีคนจะมาแย่งเซ็นสัญญากับอาจารย์เดี๋ยวจะมาประมูลพลังงานแสงอาทิตย์
อ่าได้เลย ไม่ ตอนนี้เราเราจัดการหัวกันเรียบร้อยแล้ววะ
โอเคพอเรียบร้อยนะเอางี้ดีกว่าอาจารย์พาผมไปดูหน่อยซิว่ามันแปลงจากแผงโซลาร์เซลล์ประมาณสี่ห้าแผงตรงนี้เนี่ย
เรา ไป เออหลังจากเป็นน้ำแล้ว
จะมาเป็นไฟฟ้าใช้ในครัวเรือนยังไง
เออหลังหลังจากเป็นน้ำก็ได้เยอะแล้วตอนนี้ก็มาใช้ในบ้านบ้าง
อ่า อ่า ใช้ในบ้านเป็นยังไงใช้ในบ้านที่ใช้ดูทีวีดูอะไรได้เลยเหรอฮะ
ครับ อ่า นี่นี่เลยนี่จานดาวเทียมนี่นะ
ปาตีโถอ๋อมีดาวเทียมด้ว้ยแม่เกษตรกรยุคใหม่
โอ นี่ดูประเทศลาวก็ได้ อ่าดูไปอยู่กลางใจทุ่งนาเลยนะยุคใหม่นะฮะนี่เลยนี่นี่อย่างนี้
เออ ครับผมครับผมครับ อืมนะไหนครับเอานี่ชุดจัดเก็บพลังงานเหรอฮะ
นี่อย่างนี้นี่นี่ นี่ชุดจัดเก็บเนี่ยเราก็จะมี
มีหม้อเอ้ยมีแบตเตอรี่สองสองลูกนี่เอง
มีแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เนี่ยเราสามารถที่จะไปเอาแบตรถยนต์เราทั่วไปนะ
อือฮึ ครับครับ
ของเพื่อนที่ใช้ปีหนึ่งทิ้งหรือมันยังไม่ทิ้งเราก็ไปเอามาก็ได้ไม่เป็นไรถ้าเพื่อนไม่รู้เราก็มาวางใช้ได้
อ่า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 
เออเราก็มาใช้ได้แล้วก็เป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเป็นสิบสองโวลต์เปิดหลอดไฟได้นะฮะ
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
ดูหนังฟังเพลงชีวิตดูจากดาวเทียม
โอ้ ชอแบนเออ
อ๋อดูจากดาวเทียมได้
โอ้โห
ก็ด้วยไอ้แผงนั่นแหละใช่ไหม
ฮะ
ฉะนั้นวันนี้เราเอาแผงมาตั้งนิดเดียวแต่ไอ้พลังงานแสงแดดนี่มันมหาศาลแต่เราเอามาใช้หน่อยเดียวเองฉะนั้นเกษตรกรมีสิทธิ์กันทุกคนไม่ใช่ของใครเออมีสิทธิ์ทุกคนเลยแต่ไม่ได้ใช้วันนี้ใช้ได้แล้ว
ครับ อืม เออ อืม เออ โอ้ วันนี้ใช้ได้แล้ว
ใช้ได้แล้วนี่
แล้วก็นำมาร่วมกันกับโครงการของอาจารย์สนิท
ใช่
ในโครงการห้าไร่หายจน
ใช่
ก็จะนำนำพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์เนี่ยให้กับเกษตรกรของเราได้ใช้กันในเมืองใช้ได้ไหม
ในเมืองใช้ได้เราเราสมมติคนในเมืองเนาะเปิดหลอดไฟรั่วทิ้งทั้งคืนเนี่ยเราก็เอาหลอดเนี่ยจากแสงอาทิตย์ไปใช้ได้
อืม อืม
ในเมืองเนี่ยต่อให้มีไฟฟ้าถ้าเอาไฟฟ้าไปสูบน้ำยังไงก็ลำบาก
ครับ
คุณไปสูบน้ำสักสามไร่ลดต้นไม้ค่าไฟตายเลยแต่ถ้าโซลาร์เซลล์ตั้งในเมืองปั๊บสูบน้ำใต้ดินขึ้นมาสูบน้ำไม่คลองขึ้นมาศูนย์บาท
อื
ใช่ไหมฮะวันนี้บอกเศรษฐกิจพอเพียงถ้าน้ำแพงก็เพียงไม่พอแล้วท่านนี่ใช่ไหมฮะมันก็ต้องถอยกันแหละใช่ไหมแต่ถ้าเอาโอเควันนี้เรามีเทวดาแล้วเรามีแสงแดดฟรีใช่ไหม
ม ครับ อ่า
อยู่ที่บ้านท่านด้วยนะไม่ใช่มีแต่บ้านผมนะ
อ่า ครับ
จะเก็บไว้ทำไมก็เอามาใช้หน่อยอ่ะก็บีดมาก็เอามาตากแดด
อืม โอ้โหลง
เราก็อยู่ได้เลย
ลงทุนเยอะไหมลงทุนเยอะไหม
ลงทุนถ้าบ้านเล็กๆนะฮะบ้านเล็กๆนี่ก็ตั้งแต่ตั้งแต่ระดับ สองหมื่น ขึ้นไปนะ
โอ้ย
ไม่ได้เยอะนะครับ
ค่าไฟบางบ้านเดือนละพันสองพันนู่น
เออ แล้วถ้าบางท่านถามว่าอาจารย์แล้วมันจะมันจะหมดตอนไหนก็ดวงอาทิตย์ดับอ่ะก็ตัวใครตัวมัน เออถ้ามันดับมา
<laughs> ดวงอาทิตย์มันจะดับแล้วมีแต่ร้อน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 นวลนวลนวล
อ๋อนั่นแหละก็บอกคนแล้วไอ้แสงอาทิตย์นี่มันอยู่ได้นานไหมบอกว่าดวงอาทิตย์ดับนั่นแหละตัวใครตัวมัน
เออ เออ อ่ะคุณผู้ชมครับนี่ก็คือโครงการดีๆนะครับที่อาจารย์ทองและอาจารย์สนิทพาเรามาเยี่ยมชมในวันนี้แล้วก็โดยเฉพาะการดำริโครงการนี้เกิดขึ้นได้ก็เกิดจากท่านนายแพทย์สำเริงใหญ่กระโทกนะครับประธานชมรมรักท้องถิ่นรักโคราชที่นำโครงการดีๆโครงการห้าไร่หายจนโครงการสหกรณ์ออมทรัพย์บ้านสี่สิบบาทลงมาที่อำเภอประทายทำให้คนที่อำเภอประทายนั้นจะไปก็ไม่เสียเมียนะครับแล้วก็เออไม่ใช่เสียจะไปไม่เสียนากลับมาเมียก็ยังอยู่แล้วอยู่อย่างครอบครัวที่อบอุ่นนะครับพลังงานไฟฟ้าก็ไม่ต้องไปง้อรัฐบาลไม่ต้องไปง้อไฟฟ้าละโครงการบ้านสี่สิบบาทของอำเภอประทายคราวนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยลดโลกร้อนและเป็นเป็นโครงการส่วนหนึ่งที่จะช่วยอนุรักษ์พลังงานแล้วก็เก็บเงิน
อ่า อ่า
เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่จะใช้เงินรัฐบาลจะไม่ใช้เงินรัฐบาลเลยเพราะว่ารัฐบาลจะต้องเอาถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟเยอะๆรัฐบาลก็ต้องมีเงินที่จะไปอ่ากำอ่าเอาไปจ่ายค่าไฟค่าไฟชดเชยค่าไฟไป
อนุรักษ์ลูกอนุรักษ์เมีย
โอ้โห อันนี้ต้องเป็นคำขวัญของอำเภอประทาย <laughs> นะครับ
โอเคเหรอเออ
ใช่ไหมใช่ได้เลยเอางี้
อ่า
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาศึกษาดูงานของโครงการดีๆอย่างเงี้ยห้าไร่หายจนเนี่ยการันตีได้เลยว่าวันละสามร้อยบาทขึ้นไป
ครับ ขึ้นไป
อย่างแน่นอน
ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท
และโอ้โห
ไม่ต่ำกว่า
อ่ะ
หนึ่งพันบาทนี่ไม่ต่ำกว่าครับ
อาจารย์สนิทบอกเบอร์โทรเลย บอกเบอร์โทรเลยดีกว่าที่อยู่เราที่ทำการเราว่ามาเลย
เออ สนิทคำสิงห์นอก
ครับผม
ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด เก้า สอง สอง สาม หก ครับ
คุณผู้ชมครับ
บ้านเลขที่ ห้าสิบห้าทับสอง หมู่สอง ตำบลตลาดไทร อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมาครับ
เบอร์โทรและขึ้นที่อยู่ก็ขึ้นข้างล่างนี้แล้วนะครับในส่วนของโครงการบ้านสี่สิบบาทแล้วก็โครงการห้าไร่หายจนดูแล้วร่มรื่นนะครับ <laughs> อย่างที่ผมพูดไว้แล้วนะครับย้อนกลับไปดูฟังกันเองนะครับผมพูดอะไรไว้ <laughs> จะพูดย้ำมากก็ไม่ดี <laughs> อ่ะมาทางนี้ทางมนุษย์กินแดดเอาแดดมาเป็นพลังงานเอาแดดมาเป็นเงินเอาแดดมาเป็นน้ำเอาแดดมาเป็นความร่มรื่นไม่ต้องไปกลัวแดดอย่าไปใส่ใจกับแสงแดดอ่ะบอกซิว่าถ้าเกิดชาวบ้านเขาอยากจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์นี้จะติดต่อแล้วก็ไปพูดคุยกันอย่างไรครับ
อ่าอ่านะ
มีตัวอย่างให้ดูที่ไหนบุรีรัมย์มีไหม
มีมีมีตอนนี้เรามีทั้งเอ่อที่บุรีรัมย์เนี่ยนะฮะที่อำเภอประโคนชัยนะฮะซึ่ง
ครับผม ครับ
ซึ่งเราทำเป็นศูนย์เรียนรู้นะลักษณะเหมือนห้าไร่หายจนเลยแต่นั้นบนพื้นที่
ครับผม
ยี่สิบ ไร่ที่เราใช้โซลาร์เซลล์ในการจัดการทั้งหมดเลยเรื่องน้ำเรื่องอาหารเรื่องพลังงานนะฮะมีพลังงานแสงอาทิตย์มีพลังงานแก๊สชีวภาพที่เราว่ามีเนาะ
อืม อืมครับผม
มีพลังงานแก๊สชีวมวลนะฮะมีพลังงานเรื่องของพลังงานลมนะ
อืม ครับ
เอามาใช้ฉะนั้นไอ้พลังงานเหล่านี้มีอยู่ที่บ้านท่านนะครับแล้วเราก็แค่เอาสิ่งที่มีที่บ้านนั่นแหละไม่ต้องไปดูไปเอาที่ไหนไปหาดูที่ไหนเราเอาที่บ้านมาใช้ให้ได้
ครับ อืม ครับ อ่า
นะที่นี่เราสาธิตได้ดูนะฮะที่นะฮะถ้าเราไปจากบุรีรัมย์นะฮะหลักกิโลเมตรที่ยี่สิบเจ็ดนะครับอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะ
ครับ อืม ครับ
เราไปดูได้นะฮะที่นู่นเป็นต้นแบบที่เราทำสำเร็จนะครับปัจจุบันก็มีคนเข้ามาเรียนรู้ชมเรื่องพลังงานนะฮะสัปดาห์หนึ่งก็ประมาณ
อืม
หกถึงเจ็ดร้อย คนค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็เป็นรูปธรรมแล้วนะฮะเราไปดูที่ว่าแสงอาทิตย์ปลูกข้าวได้อย่างไร
อืม ครับ ครับผม อืม
แสงอาทิตย์มันเลี้ยงปลาได้จริงๆไหมแสงอาทิตย์ที่ร้อนๆมันสร้างมูลค่าของสตังค์บนทุ่งนาได้ไหม
อืม อืม
แล้วอยู่กลางทุ่งนาที่ไม่มีแม่น้ำเลยเราใช้พลังงานความร้อนเนี่ยนะฮะในการดึงน้ำเข้ามาใช้บ้านพักอาศัยเราก็อยู่ด้วยแสงอาทิตย์
อืม อยากเห็นอยากจะไปดูอ่ะไปไม่ถูกประโคนชัยอยู่ตรงไหน
โอ้ อ้าว มาไปมาถูกอ่ะประโคนชัย
เออเขมรเนี่ยอยู่ตรงไหนนี่
นะครับ เออเขมรอยู่ข้างๆเออเขมร
เขมรประโคนชัย
เขมรไม่มาวันนี้แล้วเขมรไม่มาเพราะ
<laughs> มาแต่ลาว
เดี๋ยวต่อไปเราก็ต้องซื้อไฟซื้อแก๊สจากเขมรนั้นเราเราเอาเป็นละ
เอ้าจริงๆเราจะซื้อเราจะซื้อน้ำมันซื้อไฟจากเขมรแล้วนะเออ
เอาจริงๆครับ ใช่เออ แล้วต่อไปเราไฟเรามาใช้ได้ไหมอ่ะอ๋อนะของผมนะอาจารย์ทองนะอาจารย์ทองเอามาใช้แล้วนะครับนะถ้าจะติดต่อเนาะที่อำเภอประโคนชัยนะตำบลแสลงโทนนะฮะจังหวัดบุรีรัมย์เรานะศูนย์
เออ อ่ะติดต่อเบอร์โทรเลย อ่า ครับผม
ศูนย์ แปด หกนะฮะหก สาม ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด แปดนะฮะ
น่า
สนใจก็เข้าไปเยี่ยมชมสัมผัสของจริงได้
อ่ะใช่ครับคุณผู้ชมครับว่างๆคุณผู้ชมเนี่ยจะไปดูการแข่งขันฟุตบอลของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
นะ ครับ อ๋อ
เป็นทีมที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากและเป็นทีมหนึ่งที่ผมชื่นชอบไม่แพ้สวัสดิ์แคทนะครับก็
อ๋อ
เลยมานิดเดียวมาถึงอำเภอแสลงโทนก็อาจารย์ทอง อยากดูอย่างไรเอาพลังงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์มาทำไร่ทำนากันได้อย่างไร ก็ไปดูเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้โทรหาก่อนสอบถามเส้นทางปรึกษากันได้นะครับเอาละวันนี้รายการท่องไปกับนายเกษตรก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างมากนะครับที่พาเรามาดูโครงการดีๆอย่างนี้เป็นโครงการที่น่าสนใจ ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับอาจารย์สถิตครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
และคุณผู้ชมครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนนั้นห้ามพลาดรับรองว่าสนุกสนานอย่างแน่นอน วันนี้ลาไปก่อน ผมจะลงไปจับปลาเขาบอกในน้ำมีปลาในนามีข้าวอาจารย์เผาปลากินกันนะวันนี้
ครับผม ครับผม
<laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ